สวัสดีครับ อันนี้ก็มาอยู่เนินพิศวงนะครับ อยู่ทางไปแม่สอดครับ อันนี้ก็จะมาดูขวดน้ำว่ามันจะไหลลงเนินหรือไหลขึ้นนะครับ อ่าครับ หนึ่งสองสามไป ไปแล้ว เฮ้ยไหลจริงด้วยอะ ทำได้ไงเนี่ยไหลจริงอะ
ไหลขึ้น
โอเคครับ ไหลจริงนะครับ เอาลองอีกทีนึงลองอีกทีนึง